สวัสดีนะคะมาแล้วจ้ากับงานนะคะลินินนะคะ ลายผ้าสวยๆในคลิปนี้ค่ะ EP 280 แล้วนะคะตัวนี้อกเพียงแค่ 44 นิ้วเท่านั้นเลยนะคะถ้าใครชื่นชอบนะคะปกเชิ้ตกระดุมผ่าหน้านะคะตัวนี้จะเป็นประมาณทรง crop นะคะคุณขาใครสนใจใครชื่นชอบคอลเลกชันดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้รีบจับจองมาค่ะคุณพี่บีนะคะให้ในราคาดีๆกับลูกค้าเลยค่ะเป็นนะคะกระดุมผ่าหน้านะคะคุณขาแขนเป็นแขนสั้นค่ะเป็นทรงแขนสั้นนะคะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ4ลายผ้าด้วยกัน4ลายผ้าด้วยกันนะคะใครชื่นชอบนะคะลายผ้าสีไหนตัวไหนรีบจับจองมาได้เลยนะคะคุณขาช้าหมดอดสวยนะจ๊ะเพราะว่างานของร้านนี้ค่อนข้างไปเร็วนะคะเป็นงานสไตล์วัยรุ่นค่ะคุณคะตัวนี้เราเรียกน้ำตาลเด้อจ้า ตามมาด้วยนะคะพี่บีใส่คือแดงนะคะสีแดงค่ะต่อด้วยจ้าตัวนี้เราเรียกเป็นนะคะสีส้ม สีส้มนะคะแล้วตัวนี้เราเรียกไปเลยค่ะชมพูเป็นลินินผสมนะคะงานลายสวยงานลายเก๋คุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้รีบจับจองนะคะรีบแจ้งน้องแอดมินมาได้เลยค่ะนะคะ EP ตามนี้เลยนะคะห้ามลืมเด็ดขาดสำหรับ EP นะคะเพื่อจะได้งานตรงใจเพื่อจะได้งานนะคะอย่างที่คุณลูกค้าต้องการนะคะคุณขาส่วนลิงก์ LINE แอดและเบอร์โทรนะคะอยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างนี้นะคะถ้าใครสนใจใครชื่นชอบลายผ้าสวยๆรุ่นนี้ก็จับจองมาได้เลยมันโอเคอยู่เนาะใช่ไหมมันกระชากวัยกันไปเลยที่มองแล้วเล็งแล้วเล็งอีกนี่คือกระชากวัยนะคะคุณขาเพราะว่าตัวนี้เป็นงานสไตล์วัยรุ่นเป็นทรง crop นะคะคุณขาแต่คนใส่ตอนนี้60บวกแล้วค่ะอย่างนะคะชื่นชอบนะคะกับลายผ้าสวยๆงานลายผ้าเก๋ๆนะคะที่เสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าอยู่เสมอๆใครสนใจนะคะคอลเลกชันตัวนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลย พี่บีอกเพียงแค่40นะคะพี่บีอกเพียงแค่40แต่งานรุ่นนี้วัดหน้าผ้าได้44ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบสนใจก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะสำหรับนะคะคลิปดีๆแบบนี้เรามีลงให้กับลูกค้าทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์กันไปเลยค่ะสำหรับนะคะคลิปแบบนี้คุณลูกค้าท่านไหนช่วงว่างนะคะประมาณสัก 10 โมงกว่าๆนะคะคุณเข้ามานะคะแวะนะคะดูได้เลยว่าเอ๊ะวันนี้มีนะคะงานแบบไหนมีงานลายผ้าอะไรบ้างเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะกับคอลเลกชันสวยๆลายผ้าเก๋ๆแบบนี้ค่ะเรามาพบเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กลับขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ